ตอนนี้ทีม The Farmer ของเรานะคะมาปักหลักอยู่ที่งาน KMITL นะคะ Future Innovator 2025 ต้องบอกว่าเป็นงานที่เข้ามาแล้วตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าเต็มไปด้วยนักนวัตกรรมนะคะตั้งแต่รุ่นมัธยมนะคะทั้งระดับอุดมศึกษาด้วยต้องมาคุยกับเจ้าของงานกันนิดนึงนะคะว่าเขามีแนวคิดอะไรถึงได้สนับสนุนให้เกิด Innovator โดยเฉพาะภาคการเกษตรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านดร.ธงชัยนะคะปกติก็มีโอกาสได้คุยกันไปอยู่บ้างโดยเฉพาะคราวที่แล้วคุยเรื่องของการพัฒนาเรื่องทรัพยากรคนเตรียมสู่ภาคการเกษตรแต่วันนี้ชวนเรามางานที่สำคัญมากๆงานนี้งานอะไรคะพี่ธง
ใช่ใช่ ครับ ก็เป็นงานประกวดนะครับเป็นอย่างที่พี่เก๋บอกเลยครับเป็น KMITL Future Innovator นะครับ
อืม
จริงๆแล้วเราก็เป็นงานที่เราจะสร้างนักนวัตกรนักนวัตกรรมมาทำนวัตกรรมใหม่ๆ
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าพอดีเป็นคณะเกษตรก็เลยเน้นไปทางด้านการเกษตร
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าปีนี้จะเป็นอะไรที่เพิ่มเติมนะฮะว่าจริงๆแล้วเกษตรเราเนี่ยปกติเวลาเราทำแล้วเราจะมีวัสดุเศษเหลือ
อา
หรือถ้าเกษตรกรทั่วไปจะชอบเรียกว่ามันคือขยะ
ค่ะ
นะครับปัจจุบันเนี่ยเราไม่เรียกขยะแล้วพอเรามองว่าเป็นวัสดุเศษเหลือแสดงว่ามันยังมีประโยชน์อยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็ปีนี้ก็เลยให้นักนวัตกรทั้งหลายเอาวัสดุเศษเหลือที่มีอยู่ที่บ้านไม่รู้ว่าจังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับเอามาต่อยอดทำเป็น
ค่ะ
product ใหม่
พี่ธงขยายความนิดนึงไอ้คำว่าวัสดุเศษเหลือในภาคการเกษตรอาทิเช่น
หรือ อ้าว วัสดุเศษเหลือทางภาคเกษตรเนี่ยครับอย่างอาทิเช่นถ้าทำเรื่องอุตสาหกรรมมะพร้าวก็ได้ง่ายๆ
ค่ะ
มะพร้าวเวลามันมีทั้งใบ
อืม
นะครับมีทั้งทางมะพร้าวมีทั้งเปลือกไอ้ลูกที่ลูกนะครับไม่ได้ใช้
อา ก็คือที่เราไม่ได้ใช้แล้วแหละทั้งหมด
ถ้าบอกว่ามันไม่ได้ใช้ไม่ใช้วัสดุเศษเหลือกลายเป็นว่าขยะ
อา
เราก็จะไปทิ้งทำอย่างอื่น
ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็จะคิดเรื่องของปุ๋ยเท่านั้นเลยปุ๋ยหมักพอพวกนี้พอเป็น
ค่ะ
วัสดุทางอินทรีย์เนี่ยเขาก็ไปทำเป็นปุ๋ยทำอะไรกันเยอะแต่ว่าปีนี้เราอยากจะให้เขาทำมากกว่า
ค่ะ
ปุ๋ย
อ้อ
อะไรก็ได้แต่ว่าไม่ใช่ปุ๋ยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็มีบางทีมที่เป็นปุ๋ยที่น่าสนใจนะครับว่ามันไม่อ๋อไอตัวเศษเหลือตัวนี้ไม่น่าจะเป็นปุ๋ยได้เขาก็เอามาทำปุ๋ยแต่ว่ามันก็ยังมีตัวอื่นๆที่น่าสนใจที่เราคัดเข้ามานะครับมีประมาณสัก30ทีมนะครับแบ่งเป็นทั้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางมัธยมศึกษาก็เอามา17ทีม17ทีมนี่มาจาก306ทีมนะฮะปีนี้สมัครกันมาเยอะมาก
ค่ะ โอ้โฮเยอะมากๆเลยแสดงว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เราบอกว่าเอ๊ะเขาไม่สนใจภาคการเกษตรหรือเปล่าจริงๆอาจจะไม่ใช่
ครับ ใช่ ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเกษตรมันคือวิทยาศาสตร์อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเราเลยสนับสนุนแล้วก็เป็นเพราะว่าทางเราก็คุยกับทางธกสซึ่งมีเกษตรกรในมือค่อนข้างเยอะ
อา ค่ะ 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 อืม
แล้วก็มีทีมว่าเนี่ยก็เห็นภาพเดียวกันว่าตอนนี้มันเรื่องของโลกอะเรื่องของ sustain เรื่องของ
ค่ะ
ขยะอะไรเนี่ยที่เราทิ้งกันมั่วไปหมดอ่ะจริงๆเพราะฉะนั้นทางด้านเกษตรก็ถ้าช่วยได้ก็อาจจะมาช่วยใน
ค่ะ
section อันนี้ว่า
อืมอืม
ทางธกสเลยให้โจทย์เรามาว่าอ่ะ คณะเทคโนโลยีเกษตรทำเลย แต่ว่าขอให้เป็นธีมเรื่องของวัสดุเศษเหลือทางการเกษตร
ค่ะ
หรืออุตสาหกรรมเกษตรจริงๆแล้วมันมีเหลือ2อันนะ
ค่ะ ค่ะ
ทางการเกษตรก็คือเกษตรเลยที่ปลูกเสร็จแล้วเหลืออะไร
อืมค่ะ
มันเป็นผลไม้ที่ใช้ไม่ได้ตกขนาดตกไซส์อะไรเงี้ยก็เอามาทำ
ค่ะ
product ใหม่ หรือเป็นเศษเหลือทางที่แปรรูปแล้ว
ค่ะ
นะฮะเราก็ทำเยอะสมมติถ้าเดินดูเนี่ยก็จะมีอย่างมีบางทีมเนี่ยที่ทำเอามะม่วงเอาเปลือกมะม่วงอะไรเงี้ยมาสกัดกลิ่นบ้างอะไรบ้าง
โอ
ก็อันเนี้ยก็เป็นเศษเหลือ
้
อันนี้คือเศษเหลือที่เราอยากให้มันเกิด
ค่ะ
value added เข้าไปนะครับคืออย่าทิ้งไปเลยนะครับ
อืม
คือปัจจุบันคนที่รวยๆนะ
ค่ะ
เขามองขยะไม่ใช่ขยะแล้วนะมีธุรกิจนี้ใช่ไหมวงพาณิชย์รวยมากใน
ใช่ เป็น วงโอ้โฮขยะเปลี่ยนขยะเป็นทองเป็นทรัพย์สินอาอันนี้น่าสนใจ
เป็นเงินเป็นทองใช่ ก็เลยเอาไอเดียนั้นมา แล้วก็ต่อยอดกับทางด้านธกสซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของเราในปีนี้ครับ
ค่ะ ค่ะสิ่งที่ได้เห็นก็คือนวัตกรรมหรือว่าแนวคิดใหม่ๆของเด็กรุ่นใหม่ด้วยเนาะเขามองมิติในเรื่องของการเข้าสู่ภาคการเกษตรในมิติอื่นๆมากๆเลยและที่สำคัญค่ะงานต่างๆเหล่าเนี้ยทราบว่าจะเอาไปขยายไปต่อยอดจาก
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
ชิ้นงานดีๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็ตั้งความหวังไว้ว่าถ้าปีเนี้ย ก็เป็นได้รับโจทย์จากท่านอธิการบดีว่า
ค่ะ
เราอยากจะไปตามน้องๆที่ได้รางวัล
ค่ะ
เอามาออกงานเราปีหน้าและเดี๋ยวแต่ว่าเราก็จะมีงบประมาณให้น้องไปต่อยอดไปขยายสเกลของงานไปปรับปรุงชิ้นงานแล้วออกมาร่วมงานลาดกระบังนิทัศน์2569
โอ้ค่ะ อืม ค่ะ
ปีหน้าครับผมอันเนี้ย
โอ้โฮปีหน้านี่เรียกว่าเป็นงานยิ่งใหญ่เลยจะรวบรวมผลงานหลายๆอย่างของสจลเข้ามา
ใช่ใช่ ทุกคณะ ทุกคณะ
ค่ะ
ก็เปิดทุกพื้นที่ของสถาบัน
ค่ะ
นะครับ
ในคณะเกษตรของเราเองค่ะในแนวคิดก็คือของเราเนี่ยเน้นเรื่องของนวัตกรรมอยู่แล้ว
ใช่
ตอนนี้มีอะไรพิเศษอะไรใหม่ๆที่อยากจะฝากไปถึงเผื่อคุณพ่อคุณแม่นะก็อยากจะส่งน้องๆเข้ามาอยู่ภาคการเกษตรแล้วก็เข้ามาเรียนรู้กับเราค่ะ
คือจริงๆแล้วตอนนี้ในของคณะเกษตรเราเนี่ยคือตั้งแต่ผมมาผมก็จะใช้คำว่า น้องจะบอกว่า smart farm
ค่ะ
พอผมพูดถึงคำว่า smart farm หรือ smart agriculture เนี่ย
อืม ค่ะ
ทุกคนจะคิดถึงอุปกรณ์
อืม
แต่ของผมบอกอาจารย์ว่าสอน smart ตรงนี้คือ smart จากความคิด
อา
ถ้า smart จากความคิดแล้วทำทุกอย่างได้
ค่ะ
พอเราเริ่มทำเป็นเราจะไปใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆมาช่วยมันก็ง่ายแต่ถ้าเริ่มต้นที่ทำไม่เป็นแต่บอกว่าจะมาต่อยอดมันยากแล้วก็เลยทางเกษตรเราเนี่ย
โอ้ ค่ะ
นวัตกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความคิดทุกอันไม่แล้วก็พ่อแม่นะครับถ้าสนใจที่จะส่งน้องๆมาเรียนเกษตรเนี่ยเรามีหลากหลายสาขามาก
ค่ะ
แต่ทุกสาขาเราจะต้องใส่นวัตกรรมลงไป ใส่วิธีคิดใส่เรื่องของ ธุรกิจ
ค่ะ
นะมันต้องคือเรามีมอตโต้ว่าผลิตได้ขายเป็น
ค่ะ
เน้นเทคโนโลยีนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าไม่ต้องห่วงว่าน้องเข้ามาแล้ว ต้องเหนื่อยทั้งปีหนึ่งเหนื่อย แต่พอปี2ปี3เราก็จะค่อยๆ ปรับใช้เทคโนโลยีเข้าไปอย่างเงี้ยครับเพราะเรามีสิ่งใหม่ๆ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เรามีการ ทางด้านสัตว์เลี้ยงเราก็ให้ใช้เทคโนโลยีในการเลี้ยงสัตว์
อืม ค่ะ
อะไรเงี้ยครับมันมีอะไรเข้ามาดูใช่
โอ้โฮนี่ in trend มากเลยนะคะว่าตอนนี้ตลาดที่เติบโตมากคือตลาดสัตว์เลี้ยง
เกิด สัตว์เลี้ยง
อ๋ออันนี้ก็
น้องหมาน้องแมวตอนนี้เรามีหลักสูตรแล้ว
น่าสนใจ ก็คือภาพของการเรียนรู้เรื่องเกษตรนี่เปลี่ยนไปเลยนะคะคือไม่ได้แค่พืชหรือว่าสัตว์ทั่วไปแล้วเจาะไปที่เฉพาะทางเพิ่มเติมด้วยโอ้อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจค่ะ
ใช่ใช่ ทุกอย่างนะฮะใช่ใช่ แล้วเราก็จะใช้ประโยชน์ทุกเรื่อง ของเกษตรเพราะว่าจริงๆแล้วถึงจะเป็นน้องหมาน้องแมวจริงๆแล้วอาหาร
อา
หรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยมาจากเกษตรทั้งนั้นเลย
ก็คือเกษตรเนี่ยเป็นต้นทางเป็น fundamental เลย
ใช่ไหม ต้นทางต้นน้ำของ
ของหลายๆอย่างค่ะ
ทุกอย่างเลย ของชีวิตนะว่าง่ายๆเกษตรเป็นต้นทางของชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเกษตรก็ไม่มีชีวิตนะฮะก็ต้องสนใจเกษตรมากขึ้นและ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เกษตรลาดกระบังก็เป็นเกษตรที่เน้นเทคโนโลยีนะครับใช้เทคโนโลยีมาช่วยให้มี product ใหม่ๆให้มีกระบวนการใหม่ๆเกิดขึ้นทำให้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น
อืม
สบายขึ้นอันนี้คือสุดท้ายปลายทางในสิ่งที่คณะเทคโนโลยีเกษตรหรือสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าอยากได้นะอันนี้คือสุดท้ายจริง
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือสำคัญมากๆนะคะการที่จะก้าวไปสู่อนาคตสำคัญก็คือต้องมาเตรียมที่คนเนาะแต่ไม่ใช่ว่าไปสู่เครื่องมือหรือว่าแอปพลิเคชันอะไรเลย
ๆครับ เลยไม่ได้
กลับมาที่ความคิดก่อน mindset จุดเริ่มต้นถ้าเขาคิดเป็นต่อไปจะมีอะไร
ใช่ ใช่
AI จะเปลี่ยนโลกจะมีอะไรเข้ามาเขาคิดเป็นเขาไปต่อยอดได้แน่นอนอันนี้สำคัญมากๆขอบคุณพี่ธงมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ทันหมดนะฮะ ใช่ ครับยินดีครับขอบคุณครับพี่เก๋